สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำภาพหางปลาแบบต่างๆให้รับชมกันนะครับ มีให้เลือกหลายแบบนะครับแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปมาดูวิธีการต่อแบบต่างๆกันนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการต่อหางปลาแบบต่างๆแล้วก็การตัดน็อตด้วยคีมบีบหางปลาให้ดูกันยาวๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับมารับชมกันเลยครับ ตัวแรกที่อยากจะแนะนำก็คือตัวนี้นะครับเป็นสายอ่อนนะครับ เราก็จะใช้กับหางปลาแบบ แบนตัวนี้นะครับ เราเริ่ม เราปอกสายเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะบีบให้ได้แบบนี้ แบบนี้นะครับ <coughs> เราปอกสายมาเรียบร้อยแล้วเราก็ สวมเข้าไปสายเวลาปอกออกมาแล้วก็อย่าให้เกินช่องตรงนี้นะครับ ปอกของสายไฟอย่าให้เกินมาเยอะครับถ้าพอดีก็ยิ่งดีนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำคีมบีบหางปลาในช่อง เลือกช่องที่ใหญ่ ที่สุดนะครับเนี่ยตัวในนะครับหันหางปลามาด้านหลังแบบนี้แล้วก็สวมเข้าไปเลยนะครับแบบนี้ บีบในช่วงที่เป็นทองแดงนะครับด้านหลัง ให้แน่นเลยนะครับ แบบนี้ พอสุด แล้วก็ ออกมาก็จะได้หางปลาที่แน่นอยู่กับสายไฟแบบนี้นะครับ นี่ตัวแรกตัวที่สองแบบไว้มั้งครับแบบนี้ แล้วก็เตรียมสายปอกเรียบร้อยแล้วซึ่งทุกคน น่าจะปอกเป็นแล้วนะครับอาจจะใช้คัตเตอร์หรือใช้ ตัวคีมบีบหางปลาปอกก็ได้นะครับช่องที่อยู่ด้านล่างแถวนี้ปอกสายได้หลายขนาดนะครับ มาดูวิธีการบีบสายแข็งเข้ากับหางปลาวายนะครับ ก็สวมเข้าไปเหมือนเดิม ทองแดงโผล่นิดนึงไม่เป็นไรนะครับ โผล่นิดเดียว จากนั้นก็ใส่ช่อง คีมบีบเหมือนเดิมนะครับ ช่องที่ใหญ่ที่สุดนะครับแล้วก็ บีบให้ตรงกับช่วงที่เป็นทองแดง บีบไปเลย <coughs> โทษทีนะครับอันนี้เราจะบีบด้านหลังเป็นหลักนะครับ แบบนี้นะครับบีบให้สุด ก็เป็นอันเรียบร้อย แน่นครับไม่มีหลุด จากนั้น บางที สายของเรา สั้นไม่สามารถต่อแบบเกี่ยวก้อยหรือแบบ หางเปียได้เราก็ใช้วิธีการโดยนำสลิปมานะครับปอกทองแดง ปอกทองแดงให้เข้ากับระยะของสลิปนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเกินเราก็ตัดทองแดงออก แล้วก็สวมเข้าไป แบบนี้นะครับ สวมเข้าไปเรียบร้อย ให้ฉนวนเข้าไปในปอก ประมาณสักครึ่งเซนนะครับ แบบนี้แล้วเราก็ บีบเลย บีบช่วงที่เป็นทองแดงนะครับ เต็มที่ ไม่ต้องกลัวสายเจ็บนะครับ บีบเต็มที่ อันนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับ ยังไม่ได้บีบ ใส่ให้แน่น แล้วก็ บีบเข้าไปเลยครับ ตรงนี้ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ แน่นแน่นอน แล้วก็มีน็อตบางที ในการประกอบที่เรามีน็อตที่ยาวเกินไปแบบนี้ เราก็สามารถใช้ คีมตัวนี้ ตัดได้นะครับ ดู ช่องที่มันพอดีกับ ตัวน็อตนะครับ แล้วก็หมุนเข้าไป ใช้ไขควงเป็นตัวช่วยนิดนึงก็จะ ไวขึ้นครับ หมุนเข้าไปแบบนี้นะครับ น็อตเริ่มโผล่มาแล้วครับตามระยะที่เราต้องการน็อตแค่ไหนเราก็หมุนไปแค่นั้นนะครับ หลังจากนั้นก็ บีบมันบีบหางปลาเลยครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับการใช้คีมบีบหางปลา แล้วก็หางปลาหลายๆแบบ ถ้าแบบเสียบแล้วก็ใช้กับ อย่างรีเลย์พวกนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้แบน รีเลย์ก็จะมีแบบไขน็อตให้เราก็ใช้แบบ ตัว Y ได้ครับแบบนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็ไขน็อตด้านบนตรงนี้นะครับ สำหรับวิธีการต่อแบบต่างๆก็ขอแนะนำเบื้องต้นเพียง เท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปลักษณะนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องพันงานช่างแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับ